Hello สวัสดีค่ะ ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับครูแจง วันนี้เราจะมาเล่นเกมนับจำนวนกันนะคะ โดยใช้ประโยคว่า How many ลองดูนะคะว่าในแต่ละข้อมีรูปภาพเท่าไหร่ Are you ready? พร้อมกันแล้วยังคะทุกคน 3 2 1 go เริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 How many dogs? เฉลยนะคะ ตอบข้อ C ค่ะ Five dogs ข้อที่ 2 ค่ะ How many umbrellas? เฉลยข้อ A ค่ะ One umbrella ข้อที่ 3 ค่ะ How many apples? เฉลยข้อ B ค่ะ Eight apples ข้อที่ 4 ค่ะ How many pencils? เฉลยข้อ A นะคะ Three pencils คำถามข้อที่ 5 ค่ะ มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ How many birds? เฉลยค่ะ ตอบข้อ C ค่ะ 10 birds คำถามข้อที่ 6 ค่ะ How many flowers?
เฉลยข้อ A ค่ะ Seven flowers ข้อที่ 7 ค่ะ How many books? เฉลยข้อ B นะคะ Four books. ข้อที่ 8 แล้วค่ะ How many mangoes? เฉลยข้อ A ค่ะ Six mangoes. คำถามข้อที่ 9 ค่ะ How many carrots? เฉลยข้อ C ค่ะ Nine carrots. เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ How many cars? เฉลยข้อ A ค่ะ Two cars. เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลคะแนนของเกมนี้ คนใดได้ 8 คะแนนขึ้นไป ถือว่าผ่านเกณฑ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ